ยังไม่หลุดนี่ยังไม่หลุดเลยนี่หลุดที่เราไม่ซื้อนี่แหละมันหลุดเนี่ย
หลุดที่เราไม่ซื้อ
บ่ซื้อ
แม่น
โอ
มันหลุดที่เราไม่
เอ้า
้
ซื้อนี่ ถ้าเราซื้อมันก็สิปังอยู่แต่มันหลุดที่เราไม่ซื้อ
บอกใครก็ไม่เชื่อ
ไม่เสีย
เขาว่าเราเป็นอะไรครับ
เขาว่าเราเป็นบ้า
บ้าถือเลขเขาสิว่า
บ้าเลย
ถูกจนเขาว่าบ้าเลยนะแม่เนาะ
ค่ะเป็นแนวทางจากแม่น้อยอุดรต่อ
บ้า ก็
โอ้
งวดนะคะ
จะว่ามันถึงเทระพันเทระหาร้อย
สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีซีค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
8269ท้ายลอตเตอรี่
269 เอ้าแม่ได้ยินข่าวว่าแม่ได้109นี่มาจากไหนครับวันสุดท้ายเนี่ยครับ
ค่ะ
วันสุดท้ายน่ะ ที่แรกน่ะก่อนหวยจะออกใช่ไหมคือ
ครับ
พรุ่งนี้หวยออกใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แม่ก็เลยเอาแก้วแม่น่ะเอาขึ้นหิ้งพระ
ครับ
ค่ะ
อันทำขันหมากของยาขึ้นหิ้งพระ ขึ้นหิ้งพระเสร็จแก้วมันมี9 แก้ว วันนี้แม่ก็เลยไปดูว่าไปเอาไปเปลี่ยนน้ำให้พระก่อนนะแม่ว่างี้
ค่ะ
แม่ก็เลยไปเบิ้งเอาเบ้าเล่าเนาะมันจังสัตว์
ครับผม
ค่ะ
บ้านแม่ก็เลยไปเบิ้ง
<laughs>
<laughs> ไปเบิ้งวันนี้ไปเบิ้งแก้วเอ้า กูประสาทหรือเป็นตัวประสาทแม่ว่าจังซี่
ครับ
ค่ะ
ประสาทว่าใส่น้ำเต็มอยู่น้ำมันหายไปใส่แม่ว่าแก้วนึงน่ะมันหายไปใส่น้ำน่ะแม่ว่า
ในฝันเป็นพ่อแม่
เรื่องจริงไม่ใช่ในฝัน
เอาเรื่องจริงครับ เอา
ก็ยังบอกว่าเอาแก้วน้ำน่ะขึ้นไปใส่หิ้งพระ
อืม
ครับ
บ้านนี้ตื่นเช้ามาจะเปลี่ยนน้ำให้ท่านใหม่ไง บัดนี้ก็ไปเอาเบาเด้าอีกแล้วโอ๊ยเบาเท่าอีกแล้ว
ว่าเป็นหยังค่ะแม่ว่าอีสานก็ได้
ครับผม เอาเลยแม่เอาเลยตามสบายครับแม่อีสานนะครับแม่
แม่ได้ตีเป็นเก้าเอียงแม่ได้ตีเป็นเลขบ่
บ่บานนี้ก็เลยโอ้ยไปเปลี่ยนเอาน้ำลงมาสิเอาน้ำขึ้นให้เพื่อนไหม
ค่ะ
แม่ก็เลยไปเอาอันแก้วออกมา
ครับผม
สู้แก้วสู้แก้วนั่นนะแม่ใช้น้ำเบิดสู้แก้วสู้แก้วเก้าแก้ว
อ่า
ค่ะ
มานี่แม่เราไปเอาแก้วตัวนึงเก้าที่แก้วแก้วที่เก้านะ เอาแก้วนี่คือบ่มีน้ำแม่ว่าจังซี่
โอ้ครับผม
เอาแก้วนี่คือบ่มีน้ำใส่เต็มน่ะมันคือบ่มีน้ำแม่วางสิ
ค่ะ
ครับ
แม่นอีหยังมากินแม่นอีหยังมาอันสันเนาะก็เลยว่าจังซี่น่ะนะสันเบิดปานนี่บ่แก้วนี่แหละวางซี่
ครับ
อืม
ก็งงเจ้าของบัดนี้
ค่ะ
ก็เลยมาตีปะ พอเอ้ยก็ยกมือใส่หัวจังซี่เนาะพอเอ้ยให้เลขตัวนี้บ่พอพะสันดอก
ตัวไหนแม่
ให้109
ครับ
109
ให้ 109นะ
อืม
อื ม
ก็เลยว่าให้ตัวนี้บ่พอให้109นี่บ่พอว่าสั้น
อืม
ครับ
มานี่65ก็ได้ข้างล่าง
อืม
โอ้โหเสียดายไม่ได้ออกช่องนะแม่เนาะ
โทรหาน่ะได้ข้างล่างก็โทรไปหากับบ่มา
ครับ โอ้ <laughs> วันสุดท้ายนะแม่
เออ
ค่ะ
โอ
โทรหาน่ะได้ข้างล่างบอกข้างล่างอย่างเดียว
้
โอ้มี FC โทรมาเอาแม่นบ่ค่ะ
โทรมาเอา พุ่นอยู่เชียงใหม่พุ่นถือว่า
โอ้
อืม
ถือ3 บาท
โอ
เอาแม่นอยู่บ่ถือ
้
อืม
3 บาทผู้นึงเพิ่นว่าถือ50
ครับ
50 บาท
โอ
ก็เลยก็บ่เป็นหยังหรอกก็เลยเพิ่นว่า
้ ครับ
ค่ะ
สิติดตามไปเรื่อยๆเด้อแม่ชอบใจแม่ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าน่ะ
เป็นเงินหน่อย
อืม
ค่ะ
คือถูกมาตลอดเลยนะแม่เนาะ
เออ ถูกมาตลอดแม่ก็ไม่ได้โกหกนะแต่
ถูกจนเขาว่าบ้าเลย
แม่น
<laughs> หัวก่อนพี่น้อง
ไปบอกอันเขาเจ้าเอานั่นว่า
เออ
งวดนั่นก็30เห็นบอก
อืม
บอกเขาเจ้าเอา30 30 ซื้อ
เออ
ค่ะ
เลย30ตอนนั้นเนาะก็บอกเขา
เออ
อืม
30ตัวเดียวกับตัวเดียวเลยได้
อืม
เออมาตอนนี้มีแต่เพิ่นอันตัวเทพเทพเพิ่นก็เลยบนอันแน่กิ่ง
เออแล้วทีนี้เลขอยู่
อืม
ก็บ่ได้ต่ำ
แขนเลขอยู่แขนแม่ก็269ก็ ออกลอตเตอรี่เลยนะแม่เนาะ
ก็จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้
ก็คือนี่ล่ะกับรางวัลที่หนึ่งนี่ล่ะลูกมันเอาไปเบิ่งเอาใบไปตรวจให้แม่แน่แม่ว่า
เออ
ค่ะ
เขาไปตรวจเข้ารถดีใจห้องอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
อืม
แม่เลยว่าเอามันห้องอีหยังแม่ก็เสยดีแม่ก็บ่ได้เบิ่งลอตเตอรี่นะเอามันห้องอีหยังวะ
ครับผม
แม่แกแม่ถือรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
อืมเอาคนโทรมา
ใครเนาะ
เอ้า
โอ้ยขนลุก
จังไดแม่
เมื่อโอ้ยขนลุกไปดิเมื่อ
ขนลุก ไม
นั่นน่ะ
่
อัน <laughs> มือเด็กออกก็ยังว่าอยากนอนอยากนอนก็ยังว่าอันนี้อันนี้ขนยิงลูกอีกแล้วนี่
เออโอ้ ไหนไหนไหนแม่
หอดใส่นอกบาท
ไอ้ที่ว่าอะไรนะไอ้รอยพญานาคขึ้นวัดอันนี้คืออะไรครับแม่ที่แม่เอามาให้ดู
ก็ไม่รู้สิรอยพญานาคขึ้นมาตรงครัว
อืม
ที่อันอยู่วัดน่ะ
โอ
ขึ้นมาตร้งครัวแม่ก็ไปเห็นแล้วเห็นก็ลอยลอยลอยไปเข้ามากลางคืน
โอ้
เออ
ไหนแม่เอามาโชว์หน่อยครับแม่
รอยพญานาคเขาจะมา
แม่ทายไว้บ่
แม่ได้ถ่ายไว้ไหมฮะ
กลางคืน แม่ถ่ายไว้อยู่
โอ้ รอยพญานาคนะครับ FC อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
จ้ะ
ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะรอยพญานาคนะคะ
อืม คือ269นี่เลขที่แขนคุณแม่ขึ้นนี่ ไปออกลอตเตอรี่เนาะ
ออกลอตเตอรี่แต่
จ้ะ
ครับ
ถ้า FC หยิบนะมันตรงๆเลยเลยใบละ 4,000บ่เด้
เออสามตัวตรง สามตัวตรงๆเลยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะแต่ว่า
ไม่ไม่ อีคุณครู เอาดอกไม้เข้ามาให้แม่มึง
ได้
เอา
นี่นะครับ
บ่แม่
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
FC ครับผมนี่อู้เป็นรอยใหญ่เลยนะแม่เนาะ
รอยใหญ่ตัวใหญ่เลย
โอ้
เป็นห้อยใหญ่เลย
เป็นรอยเลยนะครับผม
โอ
รอยใหญ่เลยนะฮะ
้
น้อยใหญ่เลย
ครับคุณแม่ถ่ายแล้วก็เอามาให้ดูอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
จ้า
ครับแม่เห็นเป็นรอยไอ้เป็นบั้งไฟเลยเหรอครับแม่
เป็นบั้งไฟทั้งเทียกะลอยมา
โอ
แตกอันดงตุบลงสินะ
้ ครับ
เอาแม่ก็ว่าแม่นหยังน้อบั้งไฟพญานาคว่าอีพอทั้งเทียเพิ่นก็เฮ็ดให้ห้าวเห็น ทั้งเทียเพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นนี่ล่ะ
อืม
บั้งไฟพญานาคมันสุดมาก ขนาดบ่มีอันเทศกาลเด้เพิ่นขึ้นมาว่ะให้เห็น
ครับ เออ
มันขึ้นมาให้เห็นแม่ก็แปลกคือกัน
ครับผม
แม่ก็ชอบมึงเจ้าของคือกันนั่นแหละ
ครับ
แม่ก็แปลกอยู่บัดนี้ มื้อเช้านี่เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับ
อ่ะทำไมแม่
จากนอนบ่หลับเลยจนฮอด22 นาฬิกา บ้านนี้นอนบ่หลับบัดนี้แม่ก็เลยมานอนอยู่เตียงน่ะ อยู่เตียงบ้านน่ะดับเอาบ่สั่นบาดนี้เอาคือดับเนาะบ้านนี้คือดับแดดปานใดแม่ก็นอนได้เบิ่งดูพัดลมก็บ่มีเลยนอนแม่ปุ้ง
อืม
ตื่นขึ้นมาโดยเห็นเด็ก22บ้านอยู่มือเจ้าของนี่อยู่มือนี่
ฮะ เอ้า
เห็นบ่นี่เน่าเบิ่งค่ะแม่นี่เด็กนั่น
เลขขึ้นอีกแล้วเหรอเอ้าเออใช่ครับแม่
เห็นบ่น่ะ22นี่ เห็นเลข2บ่น่ะ
โอ้เห็นครับ
เห็น22ก็นึกว่ามือเจ้าของนี่หา นี่เด็กนี่ นี่ก็เลขนี่เห็นบ่
อืม ครับ
ขึ้นที่มือนี่
อืม
แม่
22
ยกขึ้นอีกยากหน่อยนะแม่
เห็นบ่
รอบ 269นี้แดงเลยนะแม่เนาะ
นี่ แดงเลยนี่ดินี่ทายไว้เมื่อมันเพิ่นขึ้นมานี่ทายได้บ่นี่ทายได้บ่
อืม ครับ
ค่ะ
นี่เพิ่นขึ้นมานี่ขึ้นอยู่อันมือ
อืม
แต่ เอารับทางไหนล่ะคะ
รอบ รอบนี้ ขึ้นมือ225แล้วครับแม่
22225
225นะครับ คุณแม่อุดรนะครับผม
นี่ดิทายเบิ้งเบิ้งแม่นี่
อืม
22น่ะ
โอ้
225นั่นแหละนอนตื่นขึ้นมาเอา
22หรือ21ครับแม่
225
เดี๋ยวนะครับไปดูทีละกล้องนะฮะ
เบิ่งเอาคักๆที่ล่ะเอา
โอ้นะครับผม225นะครับ
221ก็ใส่ไปโลด ตอนนั้นลูกว่าก็ยังออกได้
อืม มองไม่เห็นแล้วครับแม่
วันนี้ 907มาจังไดแม่907ไปยังไง
ไม่เห็นบ่ 907นั่นอยู่บ่อยู่มันก็เห็นมาน่ะแม่907น่ะแม่
โอ้เห็นมาโหลด
เออเห็นมาโลด
ค่ะ
เห็นบ่
ครับเห็นครับแม่
22น่ะ
22
เออ มาสิเห็นให้เบิ่ง
แล้วก็ บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับแม่
บ่มีบ่ทันได้บอกใครแล้วก็นั่งบอกยายนี่เดี๋ยวมานอนอยู่นี่
อื
<laughs> เลข22มันขึ้นว่าซั่น
ม ครับ
คือขึ้นอยู่แขอันอยู่มือนี่หลังมือนี่เด้มันเป็นเน่าอยู่นี่แดงๆอยู่นี่เห็นบ่
อืม
เน่าแดงๆอยู่นี่แล้วก็นั่งสีนูดนี่ทายไว้แล้วได้รูปน่ะเห็นบ่
ครับผม
นั่นน่ะอยู่มือนี่เลข2นี่ก็เลข2
ครับ
เออ บัดนี้ก็ได้เบ้ากันว่าเพิ่นสิออกหวยดาวบ่หรือจังไดน่ะ
โอ้ครับผม
เออ
22เลยนะแม่เนาะ
จ้า เมื่อนั้นก้อนเมื่อนั้นกระดื้มอีกแล้วหมาน่ะเลี้ยงหมาน่ะ
ครับ
อันลูกสาวน่ะเอาเงินไปให้มันเอามันขาบปุ๊บโดดมาเบิ่งหมายเลขโดด707เห็นบอกมันออก717เลขลาวน่ะ
อืม
เออ เมื่อสุดท้ายเลย
นี่ก็เป็นแนวทางต่องวดนะแม่เนาะวันนี้225กับ907นะครับผม
เป็นให้เมื่อสุดท้ายเลย จ้า จ้า
225นี้ขึ้นที่มือแม่นะครับผมขึ้นอีกแล้วนะครับผม
ขึ้นที่มือ
แม่ได้ขอปู่ไหมครับว่าขอเป็นเลขท้ายซะ
ไม่ได้ขอเลยเพราะว่า
รอบนี้ครับรอบนี้
รอบนี้ยังไม่ได้ขอเพราะว่ามานอนมันขึ้นที่มือ
อ๋อเพิ่งขึ้นใช่ไหมแม่
โอ้เพิ่งเชิญเป็นเลขหน้าเลข
โอ
เป็นเลขมาเลย
ท้ายลอตเตอ้รี่ก็ได้อืม
ครับผม
จ้ะกะสิต่อไปกะสิอธิษฐานให้ตัว
สามารถ ครับผม
ตัวใดก็แม่เป็นเลขขึ้น
ขึ้นที่มือน่ะ22มือน่ะมันเป็น 5เด้อ
22
225
225
ครับ
อืม
จ้ะ
แล้วก็ร้อย
นั่นล่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่น้อยนะครับต่องวดนะครับชุดต่องวดนะครับ FC คือตัวเลขขึ้นที่แม่อีกแล้วนะครับ22นะครับแม่ก็เลยตีเป็น225นะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็มีรอยพญานาคขึ้นที่วัดนะครับแม่น้อยก็ไปถ่ายมาให้ดูนะฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับยังไงก็ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านพิจารณาดูนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ